สวัสดีครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็พามาดู เมลอนนะครับ เมลอนอินทรีย์ของโรงเรียนเทพอุดมวิทยานะครับเป็นการปลูกเมลอนรุ่นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น ผลงานของ นักเรียนนะครับ และก็เป็นคณะครูนะครับ ช่วยกัน ปลูกนะครับ ซึ่งก็ เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายนะครับของการ ปลูกแล้วนะครับผมสังเกตว่าเมลอนที่ ปลูกไว้รุ่นนี้มันเริ่มที่จะ มีลายนะครับออกลายแล้วนะครับ ตัวนี้ ขึ้นลายไปได้ประมาณสัก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มีเพียงไม่กี่ลูกนะครับที่ เป็นการผสมเกสรที่อาจจะช้าไปหน่อยนะครับ ก็ ยังไม่มีลายนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่าที่มองเห็น ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ที่ ผ่านมานะครับก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่มัน รุนแรงนะครับ ต้องบอกว่ายังไม่เจอปัญหาอะไรที่รุนแรงนะครับ แต่ล่าสุดนะครับ ล่าสุด ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถ้า ใครสังเกตนะครับ มันจะมีช่วงที่ มีหมอกลงจัดนะครับ หมอกลงจัด หนักสุดเลยในรอบ ในรอบหลายปีนะครับ ผมเกิดมาผมก็ไม่เคยเจอนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับ ละอองฝนนะครับ มันก็ ส่งผลกระทบต่อ หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เชื้อรานะครับ ที่มากับ น้ำค้างนะครับ หรือเรียกได้ว่าเป็นราน้ำค้างนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เมลอนเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะครับ โดยปกติเขาจะมีโรคประจำตัวนะ ต้องบอกว่าเป็นโรคประจำตัว ก็คือ โรคของ รากเน่าโคนเน่าเชื้อรา โรคเชื้อราต่างๆที่มัน จะค่อนข้างจะ เปราะบางมากนะครับ ในเรื่องของ การปลูกเมลอนนะครับ ถ้าใครได้ปลูกหลายๆรุ่นก็จะรู้นะครับว่าการควบคุมเชื้อราเนี่ย จะต้องแบบ ต้องใส่ใจเป็นที่สุดนะครับ เพราะไม่เช่นนั้น ผลผลิตอาจจะเสียหายถึงกับ ต้องรื้อทิ้งทั้งโรงก็ได้นะครับ บางบางบางรุ่นนี่ผมเคยเจอมาอยู่นะครับ ผม แทบจะรื้อทิ้งหมดเลยนะครับ ทั้งที่ผลผลิตก็เกือบจะได้เก็บอยู่แล้วนะครับ อันนี้คล้ายๆในกรณีนี้นะครับที่ โรงเรียนเทพอุดมนะครับ ซึ่งก็ เท่าที่เห็นนะครับ ตอนนี้ผลกระทบมันยังไม่ถึงกับ เข้าต้นแล้วก็ลูกนะครับ แต่มีบางต้นก็ลงไปที่ ที่ต้นแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เพราะว่าเชื้อราพวกนี้มันมันจะค่อนข้างไวมากนะครับ ถ้าเราไม่ได้ป้องกันไว้หรือไม่ได้ แก้ปัญหาอย่างทันท่วงทีนะครับ มันก็จะเจอประมาณนี้นะครับนี่ครับ อันนี้คือ เชื้อราเข้าสู่ต้นนะครับ อันนี้คือเข้าสู่ลำต้นแล้วเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นประมาณโคนเน่านะฮะตอนนี้เนี่ยคือต้นนี้เราโคนที่ โดน เชื้อรา เล่นงานนะครับ ตอนนี้โคนก็เริ่มเน่าแล้วนะครับ ถามว่าแก้ปัญหาได้ไหมก็ต้องรอลุ้นดูนะครับ ตอนนี้เรา จะมาแก้ปัญหาให้กับที่ โรงเรียนเทพอุดมนะครับ ส่วนลูกก็ยังไม่เจอปัญหาเท่าไหร่เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาได้ไม่ถึง สัปดาห์นะครับ แต่ว่าถ้าเรายังปล่อยไปโดยที่เราไม่ หาวิธีแก้ปัญหานะไม่แน่นะครับ มันอาจจะไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ อาจจะเสียหายไปทั้งหมดนะครับ อันนี้คือพามาดูนะครับว่านี่คือ ปัญหาของเมลอนที่ถือว่าเป็นปัญหาหลักของเขาเลยนะครับ การปลูกเมลอนขนาดในโรงเรือนนะครับ ที่มีทั้ง ในส่วนของพลาสติกนะครับ ป้องกันในเรื่องของ น้ำฝนน้ำค้างนะครับ แต่ก็ยังเจอเพราะว่า น้ำค้างเนี่ยเขาสามารถที่จะพัดผ่านเข้าทาง มุ้งมาได้นะครับ ตัวตะข่าย นะครับ มันก็สามารถที่จะลอดแล้วก็ปลิวเข้ามา ติดกับใบเมลอนนะครับ สังเกตนะฮะเนี่ยคือ น้ำค้างที่มันมา ในช่วงของ ในช่วงเช้านะครับ ถ้าโดยปกตินะมัน มันไม่มากเท่าไหร่มันก็สามารถที่จะ ป้องกันตัวเองได้นะครับ แต่ ที่ผ่านมามัน มันไม่ต่างอะไรกับฝนตกนะครับ แล้วก็พัดเข้า ปะทะกับ ต้นเมลอนแบบเต็มๆเลยนะครับ ก็ทำให้ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือ ผ่านมาสองวันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาทำการ ฉีดพ่นนะครับ ซึ่ง การทำเกษตรอินทรีย์หรือการทำเมลอนอินทรีย์เนี่ย สิ่งที่เราจะนำมาแก้ปัญหาได้ก็คือสารชีวภัณฑ์นะครับ สารชีวภัณฑ์ที่ว่าเนี่ยก็คือเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ เป็นสารชีวภัณฑ์ที่จะ ช่วยยับยั้งและก็ป้องกันในเรื่องของ เชื้อโรคเชื้อราต่างๆที่มา ทำลาย พืชผัก พืชผลของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำการฉีดพ่นเชื้อราไตรโคเดอร์มาครับ ตอนนี้ที่รอก็คือรอให้แสงมัน มันเบาลงกว่านี้หน่อยนะครับ ตอนนี้แสงยังจ้าอยู่นะครับ แดดยังจ้าอยู่นะครับ เพราะว่าใน ส่วนของการใช้สารชีวภัณฑ์เนี่ยแนะนำให้ใช้ในช่วงของแดดร่มลมตกนะครับ หรือในวันที่ฟ้าปิดนะครับ เพราะว่าเขาเป็นจุลินทรีย์เป็นแบคทีเรีย หรือเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่จะมา เป็นเชื้อรานะครับ ที่จะมากำจัด เชื้อราตัวไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง อ่าอยู่ในอุณหภูมิที่ ไม่เป็นอันตรายต่อ เชื้อของเขาด้วยนะครับ ต่อตัวเขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น การฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นสารชีวภัณฑ์ที่ป้องกันแมลงกำจัดแมลงต่างๆนะครับ หรือสารชีวภัณฑ์ที่จะใช้ในเรื่องของการรักษา โรคนะครับ โรคพืชนะครับ ก็แนะนำให้เป็นการฉีดพ่นในช่วง เย็นนะครับ ช่วงที่ไม่มีแดดจะดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเปิดน้ำให้ความชื้น บริเวณ พื้นดินนะครับ หลังจากนั้นอีกสักประมาณไม่เกิน ชั่วโมงนะครับ ให้แดดลงมาอ่อนหน่อยนะครับ เราก็จะทำการฉีดพ่น เดี๋ยวเราไปดูกันครับไตรโคเดอร์มาวันนี้เราใช้ ตัวไหน แล้วก็ได้มาจากที่ไหนนะครับ ไปดูกันครับ ครับ นี่ครับคือเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานเกษตรอำเภอสังขะนะครับ ซึ่งก็จะเอามาใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องของราน้ำค้างที่กำลังประสบอยู่ตอนนี้นะครับ ที่กำลังเจออยู่ตอนนี้นะครับ ตัวนี้จะช่วยทั้งการ รักษาและก็เป็นการป้องกันด้วยนะครับ ตัว บางโรงในในส่วนของบางต้นเนี่ยมันอาจจะยังยังไม่เจอนะครับ แต่ว่าเราฉีดพ่นทั้งหมดเพื่อป้องกันไว้นะครับ เพราะว่า ตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ คอยควบคุมเชื้อโรคต่างๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของ โรคราน้ำค้างอย่างเดียวครับ คุณสมบัติก็ ลองไปดูนะครับ ประโยชน์เขามีมากมายนะครับ นอกจากการป้องกันโรคแล้วเขาจะช่วย ในส่วนของอย่างอื่นด้วยนะครับ นี่คือ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ซึ่งวิธีการที่จะเอามาใช้ในวันนี้ก็คือ เราจะเอาเชื้อสดตัวนี้นะครับที่ได้มาเนี่ยผสม กับน้ำเปล่าก่อน เพื่อที่จะ ดึงเอาสปอร์สีเขียวๆออกมานะครับ ให้มันไปผสมกับน้ำจากนั้นก็กรองนะครับ ผมจะใช้ผ้าขาว ตะไคร่นี่แหละครับ กรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ ไปใช้ในการฉีดพ่น ซึ่งอัตราการใช้นะครับ ถุงนึงเนี่ยผมก็จะใช้ น้ำในการผสมเนี่ยประมาณห้าลิตรนะครับ หลังจากที่ผสม น้ำห้าลิตรเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เติมน้ำเข้าไปอีกห้าลิตร เพื่อให้ได้ประมาณสิบลิตรนะครับ ต่อหนึ่ง หนึ่งถุงนะครับ แล้วก็ใช้ฉีดพ่น ซึ่งวันนี้ก็อาจจะประมาณใช้ประมาณ สองถึงสาม ถุง เพราะว่าเราจะใช้ฉีดพ่นทั้งสองโรงเลยนะครับผม เชื้อก็ยังมีประสิทธิภาพอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะกรองอย่างนี้ครับ เราจะขยี้เอาเฉพาะตัวสปอร์สีเขียวเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวข้าว ที่เป็นอาหารของ เชื้อราเนี่ยไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราก็จะเอาไป หว่านที่บริเวณโคนต้นพืชนะครับ แล้วก็บี้ผสมกับน้ำไปเลย ที่ต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันไป อุดตันที่หัวฉีดนะครับ เวลาที่เราไปฉีดพ่นนะครับ เราต้องกรองไอ้ตัวที่เป็น ข้าวนะครับ ออกมาก่อน ในการฉีดพ่นสารชีวภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารชีวภัณฑ์ในการกำจัดแมลงหรือว่าการ ป้องกันเชื้อโรคต่างๆนะครับ แนะนำให้ใช้ร่วมกับ สารจับใบด้วยนะครับ แนะนำให้ใช้ร่วมกับสารจับใบนะครับ อันนี้คือสปอร์สีเขียวๆที่เรา แยกออกมาจากตัว ข้าวนะครับ หลังจากนั้นเราจะเอาไปผสม เติม ให้มัน เจือจางลงหน่อยนะครับ ก็คือเติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกห้าลิตรนะครับ เพราะว่าหนึ่งถุงเนี่ยสามารถที่จะผสมน้ำได้ สิบถึงยี่สิบ ลิตรนะครับ แต่เราจะใช้ประมาณ สิบ ลิตรนะครับ เพื่อให้มันเข้มข้นนะครับ วันนี้เราต้องการที่จะกำจัดเชื้อรานะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการฉีดพ่นกันนะครับ หลังจากที่เอาไปเจือจางกับน้ำสะอาดนะครับ อันนี้ต่อไปเราก็จะใช้สารจับใบนะครับ ผสมลงไปนะครับ เพื่อให้ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ในตัวของ ไตรโคเดอร์มาของเรานะครับ ผมจะใช้ประมาณสองฝา ต่อน้ำ หนึ่งถังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้ไม่เยอะ ตัวนี้เป็นสารจับใบที่ เป็นสารจับใบธรรมชาตินะครับ ที่ใช้ได้ในส่วนของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็เวลาเลือกซื้อก็พยายามเลือกซื้อ สารจับใบที่สามารถใช้ได้ใน เกษตรอินทรีย์นะครับ มันจะปลอดภัยนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่เราจะมาใช้ในการฉีดพ่นในครั้งนี้นะครับ เป็นปืน ฉีดพ่นแรงดันนะครับ แต่มันก็สะดวกกว่าง่ายกว่านะครับ ผู้หญิงสามารถใช้ได้ ผู้ชายก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นแบบ พ่นสเปรย์นะครับ ซึ่งการฉีดพ่นก็จะใช้การพ่นให้ โดนทั้งใบเลยนะครับ ยกเว้นบริเวณลูกเท่านั้นที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ป้องกันการ แตกของผิวเมลอนด้วยนะครับ มาดูกันนะ แต่จะให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ตามแนะนำให้ฉีดพ่นทุกๆ สิบห้า วันนะครับ สำหรับ การปลูกเมลอนหรือพืชตระกูลแตงต่างๆนะครับ เพราะพวกนี้เขาจะค่อนข้างจะ เร็วในเรื่องของการเป็น โรค รากเน่าโคนเน่าหรือโรคที่มากับเชื้อราต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นการป้องกันก็ยังไงก็ดีกว่าการแก้ปัญหานะครับ สำหรับอัตราการฉีดพ่นนะครับ ก็แนะนำไปแล้วนะครับ ส่วน ในช่วงที่เราแก้ปัญหาเนี่ยเราก็ ฉีดพ่น บ่อยหน่อยนะครับ ก็คือต้องมีการฉีดพ่นซ้ำนะครับ แนะนำให้ฉีดพ่นสัปดาห์ละสองครั้ง ในช่วงของ อ่าการแก้ปัญหาเชื้อราตรงนี้นะครับ เพื่อให้มัน มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ เราก็ควรจะต้องซ้ำ อีกรอบถึงสองรอบนะครับ โอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู ปัญหาของเมลอนนะครับ และก็การแก้ปัญหาในรอบนี้นะครับ เรามาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไง จะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับสำหรับโรคราน้ำค้างที่เจออยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ หลายๆคนนะครับ ที่สนใจอยากปลูกเมลอนหรือว่า พืชอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ เอาไปปรับใช้นะครับ แล้วก็ เอามาป้องกันดูแลพืชของเราเองได้นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ